ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธานสุโขทัยหรือพิมพ์ใหญ่สุโขทัยที่เขาเรียกกันนะครับ พระพิมพ์นี้ก็ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ เป็นพุทธศิลป์ ที่มีความสวยงามมากครับนะครับ แล้วพระ สร้างในยุคนี้คือยุคปลายนะครับ สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่คือยุคปลายนะครับ ก็สร้างกันหลายพุทธศิลป์มากนะครับจำนวนหนึ่งธรรมขันธ์แปดหมื่นสี่พันองค์นะครับ แล้วพุทธศิลป์หนึ่งก็มีหลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับพิมพ์แบบนี้พิมพ์ใหญ่แบบนี้ก็มีหลายบล็อกแม่พิมพ์ถ้าไม่เชื่อก็ไปเปิดดูในตำราที่เขาเขียนลงหลายๆตำราที่ตำราแพงๆนะครับไปดูเลยครับ เขาเขียนว่าพิมพ์ใหญ่แต่พิมพ์ใหญ่นี่มีหลาย มีหลายอัตลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับกับไม่เหมือนกันจะได้เข้าใจแล้วที่เขาหาลงได้อยู่ลงลงในหนังสือก็อีกที่ส่วนหาไม่ได้ก็อีกจำนวนมากนะครับนะครับ พระสมเด็จคลังไม่แค่มีแค่อยู่ในหนังสือที่กันที่เราเอาไปไปมาศึกษามาอ่านกันนะครับนะครับพิมพ์นี้ ก็พุทธศิลป์นี้ตรงกับหนังสืออาจารย์ตรียมวายนะครับคือหน้าร้อยจะเปิดให้ดูนะครับเป็นหลักฐานนะครับจะได้เข้าใจครับ ครับเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูนะครับก็คือนี่ครับ พิมพ์นี้ครับหนังสืออาจารย์ตรียมวายนะครับขออนุญาตท่านนะครับนะครับนี่ครับ นะครับพิมพ์นี้เลยครับนี่ครับพิมพ์นี้เลยนะครับ นี่ครับพิมพ์นี้เลยครับเดี๋ยวจะเอาขยายดูนะครับ เอาหนังสือเข้าไปนะครับเราจะได้ เรียนรู้นะครับว่าทำไม พระเก่าโบราณเขานี่ครับ เราก็จะยกขึ้นมาอีกครับกล้องมุมสูงเลยครับ นี่ครับเราเรียนรู้จากธรรมชาตินะครับแบบ ธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับนี่คือพิมพ์นี้นะครับ การตัดทุกอย่างนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็องค์พระนะครับเข้าไปวัดเลยครับ เนี่ยเอาพระเข้าไปเลยวัดตรงเท่ากันเป๊ะเลยครับเห็นไหมครับ ปิดเลย ครับนี่คือเราเอาองค์จริงเข้าไปวัดเลยครับเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยเป๊ะเลยนะครับทีนี้เราเอาพระออกมาครับนะครับเขาจะเหมือนกันเลยนะครับ นะครับจะบอกว่าคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับแต่คือเป็นพระที่เขาอยู่ในตำราอ้างอิงไว้นะครับคือพระที่เราลงทุกทุกอย่างที่นี่จะมีอ้างอิงด้วยตำรับตำราและอ้างอิงจากกายภาพหลักธรรมชาตินะครับแล้วก็ทุกอย่างก็จะ ไม่เหมือนกันพระพุทธศิลป์เดียวกันก็ยังไม่เหมือนกันนะครับ จึงไม่อยากให้ให้คนอ่าคนที่ไม่เข้าใจก็จะได้เข้าใจครับ ครับแล้วพระนี่ก็จะมีการเหี่ยวหดเซ็ตตัวบิดบางองค์ก็บิดนะครับองค์พระบิดโยนะครับไม่เหมือนกันนะครับเราอย่าไปอันนี้นะครับเพราะพระสมเด็จคลังเขามีบิดมีเบี้ยวไม่เหมือนกันแล้วเหี่ยวหดแห้งเซ็ตตัวนะครับสึกก่อนไม่เหมือนกันครับนะครับอ่าเพราะเราผ่านการสร้างพระมาเราได้ภาคปฏิบัติจริงนะครับเราเริ่มอ่าพอชาวบ้านชาวเมืองมาร่วมกันกดต่างคนต่างกดแล้วเราก็เอาภาพไปผึ่งไปตากแล้วก็เรียนรู้ใช้กล้องสโคปนะครับแล้วก็เอามาตรวจเขามีการเปลี่ยนแปลงมีการหดมีเหี่ยวมีบิดมีเบี้ยวมีไม่เหมือนกันนะครับถึงผมว่าแม้แต่พุทธศิลป์เดียวกันก็ไม่เหมือนกันนะครับเราต้องมาดูความเก่าอย่างเดียวครับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับแล้วความคมความชัดความลึกนะครับแล้วพระจะไม่มีการเต่งตึงนะครับเพราะว่าใช้มือกดกดใช้มือกดแล้วก็จะมีการเหี่ยวหดไม่เหมือนกันแม้แต่แขนก็มีการตรงไม่ตรงไม่เหมือนกันนะครับมีการโย้ตอนที่ตอนที่กดพิมพ์นะครับไม่เหมือนกันนะครับนี่คือพระที่มีราคาองค์นี้เขาบอกประเมินราคาหลายล้านมากนะครับที่เขาประเมินกันหลายล้านมากนะครับองค์นี้ครับที่บ้านทอศิลป์เราก็มีไม่กี่องค์นะครับนะครับแล้วก็มีวรรณะสีไม่เหมือนกันนะครับเพราะพระสมเด็จคลังในเสืออาจารย์ดีวายนะครับมีสิบสองสีนะครับสีนี้เขาเรียกออกสีลานนะครับสีออกลานครับสีลานเพราะว่าเขามีคราบออกเหลืองๆนะครับสีขาวอมเรียกสีลานนะครับสีลานเป็นพุทธศิลป์พิมพ์พระประธานสุโขทัยหรือพิมพ์ใหญ่ที่เรียกกันนะครับดูครับนี่ครับดูสันแข้งท่านสวยมากครับเห็นสันแข้งไหมครับสันแข้งสวยครับนะครับท่านดูไว้ครับเนี่ยนะครับพระพิมพ์นี้จะสันแข้งท่านสวยนะครับดูครับสันแข้งสวยพิมพ์ลึกนะครับแล้วขอบขอบข้างนะครับกรอบจะลึกสูงนะครับจะสูงนะครับทุกอย่างคมชัดหมดนะครับดูไว้ครับเนื้อนี่จะหนึกนุ่มนะครับนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังที่ตรวจสอบด้วยเครื่องมือมัดได้มาตรฐานนะครับเอาสุ่มเนื้อนี่ไปตรวจนะครับผ่านผ่านด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะครับที่โรงแรมเอเชียราชวีคือสุ่มเนื้อนี้ไปนะครับแล้วสร้างในยุคนี้ครับนะครับนำไปตรวจสอง สององค์นะครับค่าตรวจองค์ละ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีใบรับรองนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูครับอยู่ข้างๆนี่เองครับแต่ว่าเป็นเนื้อนี้ครับในยุคนี้นะครับเราจะมีหลายยุคเราจะสุ่มไปตรวจเป็นเป็นยุคยุคไปนะครับคือแล้วก็ไปไปตรวจก็จะมีความหนาแน่นออกมาไม่เหมือนกันนะครับคือมีความหนาแน่นออกมาไม่เหมือนกันครับนี่คือนี่ครับนี่ครับมันจะมีความหนาแน่นออกมาไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับนี่ตรวจออกมาครับนี่ครับนี่คือการตรวจนะครับผลการตรวจมาครับนะครับด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ตรวจออกมาก็มีหลายเราตรวจมาสองสามองค์นะครับเป็นเนื้อนี้นะครับแล้วก็มีชื่อผมนะครับชื่อเราอยู่ในนอกนิกิติศักดิ์เข้าครองนะครับครับแล้วก็สุ่มออกมานะครับนี่ครับมีหลายคือออกมาก็ไม่เหมือนกันนะครับแม้ทุกตรวจหกจุดก็ไม่เหมือนกันนะครับค่าได้มาตรฐานนะครับด้วยเครื่องมือที่มีใบรับรอง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะครับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เครื่องมือตรวจได้มาตรฐานนะครับนะครับนะครับ ถึงบอกว่าของเราเราลงไปทุกอย่างอ่ะเรามีเราเรามีใบรับรองมีการตรวจแล้วไปสุ่มประกวดได้รางวัลทั้งนั้นนะครับนะครับ นี่คือพระที่ได้มาตรฐานไม่ใช่จะแท้จากพ่อจากแม่จากเพื่อนจากเซียนนะครับแท้จากคนหมู่มากแท้แท้ด้วยเครื่องวิทยาศาสตร์ราคาตรวจแพงมากนะครับแล้วก็ อ้างอิงด้วยหลักกายภาพสามารถเผยแพร่สื่อให้คนหมู่มากได้เรียนรู้ศึกษานะครับทุกองค์ครับขององค์เราก็ไม่ลงใบนี้ให้ดูครับเราก็ให้ท่านคิดเป็นเรียนเป็นนะครับให้เข้าใจนะครับเพราะเราลงเพื่อเผยแพร่สืบทอดไหนถึง ห้าพัน ปีว่าคนโบราณโบราณในยุคสมัยรัตนโกสินทร์ของอ่าในการที่ห้าในยุคนั้นครับท่านได้สร้างพระพิมพ์นี้นะครับพุทธศิลป์นี้คือพิมพ์พระประธานสุโขทัยทำไมถึงเรียกพิมพ์พระประธานสุโขทัยก็นี่ไงครับนี่ครับขึ้นมาถึงนี่เลยครับนะครับขึ้นมาถึงนี่ครับชนมานี่ครับแล้วก็วิ่งบางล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 างเอามาโผล่นี่ครับเรียก ถ้าพระพิมพ์พระประธานจะมีเส้นพระอาสนะ เราตรงนี้ไม่เห็นแล้วก็ดูตรงนี้ก็ได้ครับเรามาดูตรงนี้ครับตรงปลายก็ได้ครับนี่เรียกพิมพ์พระประธานสุโขทัยนะครับสุโขทัยจะเป็นทรงกระบอกนะครับสวยครับเหมือนครับเหมือนเหมือนลำไม้ไผ่เลยครับกระบอกเลยครับครับตรงขึ้นมาหน้าอกนูนแล้วก็แล้วก็หัวไหล่ด้านนี้จะยกหน่อยนะครับแล้วก็พระเกศตะบัดนิดนึงนะครับนี่ครับแล้วก็ทะลุซุ้มนิดๆหน่อยๆครับมีพระกันตันติ่มนะครับแล้วก็สูงนะครับดูครับนี่คือพิมพ์พระธาน แล้วก็ทำไมแล้วด้านนี้จะเชิดขึ้นครับเนี่ยเชิดขึ้นหัวนี่จะเชิดขึ้นครับเชิดขึ้นแล้วนี่เป็นคล้ายๆรางน้ำบางๆแล้วมีจุดๆมีหลุมๆยุบๆยุบๆหลุมๆนะครับนี่ครับเห็นไหมครับตัดลงมาแล้วก็เนี่ยแล้วก็เชิดแอนขึ้นไปเชิดแอนขึ้นไปนะครับแล้วก็ลงมานี่คือพิมพ์พระธานสุโขทัยนะครับพิมพ์นี้ถ้าบ้านหอศิลป์ประเมินราคาก็สิบ สิบห้าล้านครับสิบห้าล้านถ้าประเมินราคานะครับแต่ที่นี่เราเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านหอศิลป์เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับนะครับที่นี่เรามีหลายหลายมีประมาณหกองค์เจ็ดองค์นะครับแต่ผู้ วันนะไม่เหมือนกันครับเพราะพระสมเด็จคลังมีสิบสองวันวันนะมีสิบสองสีนะครับนะครับที่นี่เราลงให้เผยแพร่นะครับแต่ถ้าประเมินราคาต้องมากกว่าสิบห้าล้านนะครับนะครับมากกว่าสิบห้าล้านนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ได้ผ่านการตรวจสอบทุกอย่างครับดูการเหี่ยวเซตตัวดูด้านข้างครับดูครับ นะครับแล้วด้านข้างมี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 หนามีบางไม่เท่ากันนะครับนะครับไม่เท่ากันนะครับดูครับ แล้วจะเป็นคลื่นครับดูด้านหลังครับคลื่นอย่างนี้ครับ สวยไหมครับมีการขึ้นคลื่นนะครับคือการเซตตัวเหี่ยวเหี่ยวหดหดไม่เหมือนกันแล้วจะมีข้าวน้ำปูนนี่ครับข้าวน้ำปูนนั้นเลยครับนี่ครับพระสมเด็จคลังต้องมีข้าวน้ำปูนไม่ใช่เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับข้าวเม็ดคือเป็นข้าวน้ำปูนเพราะเราสร้างพระถ้าคนไม่ไม่เข้าใจคือไม่อยากจะปฏิเสธที่ผมพูดไปก็ท่านไปลองสร้างพระก่อนครับไปวัดตอนนี้วัดแก้วฟ้าหรือวัดไหนแล้วแต่ที่เขาสร้างพระนะครับเขาสร้างพระเขามีเครื่องแท่นกดนะครับเอามือกดแล้วท่านไปกดเสร็จแล้วท่านรออีกวันหนึ่งตื่นเช้ามาท่านเอาไปกล้องไปส่องครับจะมีคราบน้ำปูนออกมาเป็นก้อนๆเป็นเท่าๆกันหมดเลยครับใสๆออกมาใสๆเต็มองค์พระเลยครับแล้วต่อมาการเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบปีส่วนที่หลุดไปก็หลุดส่วนที่ไม่หลุดก็จะเป็นก้อนเป็นคล้ายๆเม็ดกรวดเม็ดทรายครับจะเข้าใจครับเพราะเราเรียนรู้เราควบคุมพระสร้างพระถึง แปดหมื่นห้าพัน องค์ยี่สิบเจ็ดวันได้ แปดหมื่นห้าพัน องค์ครับนะครับ สร้างพระแจกทหารที่ผ่านมาครับนะครับแจกโดยไม่มีการไม่มีการเรี่ยไรไม่มีการซื้อขายและไม่มีการให้บูชานะครับนะครับคือเราสร้างเพื่อศรัทธาแล้วนำมวลสารของวัดอินทผลัมหลวงผมเจ้าคุณน้อยท่านเมตตามวลสารแล้วก็ผงเก่าพระเก่าทั้งหมดเอารวมกันสร้างนะครับ นี่คือพระสุรคังแล้วพระที่สร้างไป แปดหมื่นห้าพัน องค์ก็เอาเอาพระองค์นี้นะครับพิมพ์นี้นะครับเนื้อนี้นะครับ เพราะว่าเอาลงไปตำสององค์นะครับสององค์ไปตำบทเป็นหมวดชนวนมวลสารครับนี่นะครับ <laughs> พูดแล้ว คือนี่ครับเพราะว่าวันนั้นนี่ครับเอาไปตำมีหลักฐานนะครับนี่ครับพิมพ์นี้เลยครับเอาไปตำทำไมถึงไปตำเพราะว่าผมทำหล่นหล่นพื้น นะครับหล่นพื้นแล้วก็แตกออกลาล้าออกยัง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 เหลือองค์องค์แตกอีกสององค์นะครับนะครับ องค์ครับก็คือเอาไปผมมีแค่ไม่กี่องค์นะครับวันนั้นเหมือนเหมือนท่านอยากให้ผมเอาไปเป็นชนวนมวลสารตำนะครับเอาไปตำบทให้อ่าวัดอ่าวัดแจ้งเมืองเก่าอ่าหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อใหญ่นะครับหลวงพ่อใหญ่หรือหลวงพ่อโทนนะครับทำพิธีอ่า พีมวลสารตำพระ ร้อยกว่าองค์ครับเอาพระสุรคังยุคต้นยุคกลางยุคปลายมีใบรับรอง ไอ โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันห้า ตำเพื่อจะเอาไปผสมเป็นชนวนมวลสารเพื่อจะแจกทหารเพื่อให้ปลอบขวัญกำลังใจทหารครับถ้าจะเอาไปแจกแจก แจก ก็คงไม่ครบครับก็ร้อยกว่าองค์เอาเรามาตำเป็นชนวนมวลสารแล้วไปผสมเป็นพระแจกทหารได้ตั้ง แปดหมื่นห้าพัน องค์นะครับตอนนี้ก็แจกให้กับแม่ทัพภาคที่สองไปแล้วนะครับ สามหมื่น องค์แล้วก็ให้ตำรวจทหารชายตำรวจตระเวนชายแดนไป เจ็ดพัน องค์ครับแล้วนี่ก็เหลือแม่พักแม่ทัพที่หนึ่งครับกำลังทำเรื่องอยู่ครับเดี๋ยวนายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีเขาก็กำลังทำเรื่องแล้วก็จะนำไปมอบแจกถวายแม่มอบแจกนะครับนะครับแล้วก็ทั้งหมดเลยครับไม่มีเหลือนะครับ นะครับส่วนหนึ่งเขาก็ไปแจก กลุ่มทหารนะครับกำลังรอแจกอยู่นะครับตอนนี้ครับรอทำเรื่องนะครับ พระเขาสร้างมาด้วยศรัทธาแล้วชาวบ้านชาวเมืองเป็นผู้กดเป็นผู้สร้างนะครับไม่มีการซื้อขายไม่มีบูชาด้วยนะครับนะครับแต่เนี่ยเราเอาพระเนื้อนี้พิมพ์นี้ทรงนี้ผู้ศิลป์นี้นะครับ <laughs> ก็ถึงบอกว่า แบบว่าเราเราต้องการให้ทหารเกิดความเกิดแคล้วคลาดปลอดภัยครับคือโดนสะเก็ด ระเบิดอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรครับ คือถ้าโดนสะเก็ดระเบิดไม่เป็นไรคือแคล้วคลาดปลอดภัยครับให้ทหารแบบว่ามีอะไรมาใหญ่ๆก็ให้เป็นแค่โดนสะเก็ดก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยไม่เป็นไรนะครับต้องการเป็นอย่างนั้นครับคือถ้าเป็นเป็นลูกกระสุนใหญ่ๆมาให้หลบให้ให้ให้คลายออกจากร่างกายไปนะครับ คือเราให้สวดพระคาถามหาอุดภาษาชินบัญชรบรรจุนะครับแล้วก็ถ้าโดนสะเก็ดก็ให้โดนแบบแคล้วคลาดปลอดภัยแค่บาดเจ็บนิดๆหน่อยๆพอนะครับจึงได้นำพระรอดมหาวันพระรอดหริภุญชัยพระสุมโกกำแพงเพชรพระนางพญามชิโรพระสุรคังยุคต้นยุคกลางยุคปลายพิมพ์นี้ครับแล้วก็นวดหลวงปู่เอียกิติโกนวดเกศาหลวงปู่เอียติโกหลวงปู่ทิมหลวงพ่อผงหลวงปู่ทิมมหาไล่หลวงปู่หลวงเจ้าคุณอ่าแล้วแล้วก็ อ่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำเสจิตพระผงทั้งหมดนะครับแล้วก็เกศาแล้วทั้งหมดนะครับแล้วก็ อ่า ผงของวัดอินทวิหารครับเจ้าคุณน้อยท่านเมตตาผงโมเสสของสมเด็จโตนะครับวัดบางขุนพรหมนะครับท่านเป็นผงเก่าสมเด็จโตนะครับเอามาให้ผสมเป็นชนวนมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์ในพระชุดที่สร้างนะครับนี่ครับนี่คือสรุปแล้วเราได้เห็นองค์นี้ครับที่ได้ไปไปบดตำนะครับสวยไหมครับนี่ครับประเมินราคาไม่ต่ำกว่าสิบห้าล้านนะครับเนี่ยของแท้ๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับดูเหี่ยวหดเซ็ตตัวอย่างนี้ครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ครับนี่เหลืออยู่องค์หนึ่งครับที่ว่า อ่าเขา ทำหล่นหักแตกนะครับแล้วเหลืออีกองค์หนึ่งครับที่เอาไว้นะครับคือเอาไว้ครับคือนี่ครับพิมพ์เดียวกันครับนี่ครับนี่ครับ มีการแตกหักนะครับพิมพ์เดียวกันใช่ไหมครับเห็นไหมครับสวยงามไหมครับเนี่ยสวยงามอุ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเกือบแล้วครับนี่ครับเพราะว่าหล่นลงไปก็แตกเลยนะครับเพราะเราไม่ได้ปูปูพรมนะครับเห็นไหมครับนี่ครับแตกนะครับเห็นไหมครับองค์นี้ครับเนี่ยแตกนะครับนี่ครับแตกมานี่ครับมานี่เลยครับนี่มานี่เลยครับมานี่เลยครับเห็นไหมครับ อ่าแตกทั้งหมดหกองค์หลายก็มีมีหลายหลายหลายพุทธศิลป์นะครับแต่ว่าพุทธศิลป์นี้แตกไปสี่องค์หรือสามองค์นะครับเพราะแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับนะครับนี่ครับเราก็ใช้ใช้ไข่ขาวนะครับนะครับเห็นไหมครับสวยงามไหมครับนี่คือพระแท้ๆนะครับแตกครับเพราะว่าเหมือนท่านบอกว่าให้เอาไปเป็นให้เราเอาไปตำเป็นชนวนมวลสารนะครับนะครับนะครับเราก็มีพิมพ์นี้ก็มีไม่กี่องค์นะครับมีไม่ คือมันคือไม่เหมือนกันคือบล็อกไม่พิมพ์หนึ่งเขาเขาเขาดูคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับนะครับคือเป็นบล็อกไม่พิมพ์เดียวก็ก็ออกมาไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับดูไว้นะครับ นี่ครับเราให้เป็นตัวอย่างนี่เราจะเก็บไว้ครับเก็บไว้ก็คือเอาไว้สำหรับคนที่มาร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับคือเขาสร้างดูจำนวนดีๆแล้วก็จะให้เขาครับนะครับองค์คือเราเก็บคือต้องเอามาต่อนะครับต่อนะครับแต่องค์นั้นก็แตกแตกเยอะนะครับนะครับนะครับ นะครับแต่องค์ถ้าคนมาร่วมสร้างเยอะๆเราก็จะให้นะครับสร้างคือจุดนี้สามหมื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแสนสองแสนอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะแบ่งแบ่งพระให้ครับคนที่มาร่วมสร้างนะครับนะครับมาร่วมสร้างนะครับ นะครับถ้ามาซื้อก็คิดสิบห้าล้านครับ <laughs> สำหรับคนเงินเยอะนะครับแต่คนมาร่วมสร้างสำหรับคนไม่มีเงินก็เอาแรงมาสร้างนะครับนะครับดูครับเห็นไหมครับมีหลักฐานอ้างอิงนี่ครับเราใช้อ่า ไอไข่ขาว แปะนะครับนะครับดูด้านหลังครับนี่ครับแตกอย่างนี้ครับเนี่ยองค์นี้ถ้ามีการสร้างพระต่อไปเนี่ยแจกทหารอีกแล้วก็จะเอาองค์นี้แหละไปตำเป็นชนวนมวลสารอีกครับนะครับเดี๋ยวจะเป็นคลื่นหมดนะครับเห็นไหมครับนี่คือพระสุเมธังแท้ๆครับเนี่ยท่านได้เข้าใจครับที่เราเราพูดอะไรมามาเราพูดอะไรมาเราก็จะมีหลักฐานหมดนะครับ เราเป็นเพราะว่าเราเราไม่ใช่ผลขายพระนะครับเราลงเพื่อเผยแพร่นะครับต้องการให้คนเรียนรู้ศึกษานะครับทีนี้อ่ะมาดูองค์นี้ดูชัดๆนะครับ ครับเนี่ยคือพระ ราคามากกว่าสิบห้าล้านครับเป็นดินที่แพงที่สุดนะครับเป็นดินที่แพงที่สุดดูไว้ครับเนี่ยครับ เป็นพระที่เขาเรียกดินแพงที่สุดนะครับนี่ครับนะครับดูความสวยงามของพระครับ ท่านดูไว้ครับ คือบางทีแขนก็ไม่เหมือนกันนะครับคือไม่เหมือนกันบางคนแขนต้องเป็นอย่างอย่างนี้ครับบางไม่เหมือนกันครับพระสุนคลังครับมีคานกิ่วมีไม่เหมือนกันนะครับดูความคมนะครับ เป็นกายภาพหลักธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเราก็พยายามสื่อด้วยภาพให้ท่านเห็นชัดๆนะครับนี่ครับดูครับนี่เรียกพิมพ์สุโขทัยนะครับดูฐานล่างฐานล่างด้านนี้เขาจะสูงกว่าครับด้านนี้เขาจะสูงกว่านะครับ จะเป็นกายภาพหลักธรรมชาตินะครับ คือเป็นภาพที่มีความสวยงามนะครับ นี่เราพยายามสื่อให้ท่านเห็นชัดๆนะครับเนื้อจะเห็นไหมครับจะมีเห็นไหมครับข้ามน้ำปูนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับข้ามน้ำปูนออกมานะครับเนี่ยดูครับพระที่มีราคาแพงนะครับไปตรวจที่ไหนก็แท้หมดนะครับนะครับไอเซียนคนไหนบอกว่าไม่แท้ก็มันคือไม่ใช่เซียนครับมันคือไม่ใช่ไม่ใช่คนเล่นพระเก่าครับนะครับเพราะเขาดูเนื้อดูการเวลานะครับแล้วก็ดูความคมนะครับนะครับเพราะพิมพ์นี้ไปดูไปเปิดดูหนังสือครับมีหมดทุกครับมีทุกเล่มนะครับนะครับแล้วพระก็ออกมาไม่เหมือนกันดูคล้ายๆกันนะครับนะครับ พิมพ์นี้ก็อยู่ในอ่าอยู่ในชุดของพิมพ์องค์เล่าปีองค์องค์หลายๆคนที่มีกันนะครับมีที่มีกันนะครับพิมพ์มีหน้ามีตาพิมพ์อะไรพวกนี้ที่ที่เขาเล่นกันนะครับนะครับองค์เขาตั้งกันราคาโหกี่หลายล้านมากครับพิมพ์พวกนี้ครับดูการเหี่ยวหดเซ็ตตัวเป็นแตกลายสังกะโลกนะครับดูครับเนี่ย พวกนี้เป็นมัดๆเป็นก้อนๆนะครับอยู่ใต้ผิวครับพวกนี้ก็แตกลายสังคโลกนะครับนี่ก็คือกายภาพหลักธรรมชาติดูครับคราบขาวๆพวกนี้คราบแคลไซต์นะครับเนี่ยตกผลึกหมดแล้วครับเนี่ยขาวๆเนี่ยตกผลึกนะครับแล้วพิมพ์นี้ก็จะเป็นลักษณะเงี้ยตรงนี้ก็ก็จะมีเป็นคล้ายๆมีหลุมมีบ่อพิมพ์นี้เป็นลักษณะอย่างนี้ครับด้านนี้เหมือนกันครับเป็นลักษณะอย่างนี้ดูขอบครับเนี่ยเขาตัดขอบลงมาข้างล่างนะครับ นี่ครับดูครับพิมพ์นี้จะเป็นลักษณะนี้ครับขอบเนี่ยวิ่งมานี่ครับวิ่งลงมาข้างล่างครับวิ่งมาข้างล่างวิ่งมาล่างแบบนี้ครับมาทางนี้ครับ มีขอบนะครับพิมพ์นี้เป็นลักษณะนี้ครับเพราะพิมพ์นี้เป็นในหนังสืออาจารย์ตีวายมีหลักฐานนะครับแล้วก็เป็นอ้างอิงด้วยหลักกายภาพหลักธรรมชาติแล้วอ้างอิงด้วยคนหมู่มากแล้วอ้างอิงด้วยเครื่องหลักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบด้วยแร่ไอ้แร่ธาตุที่มีแฝงอยู่ในเนื้อพระมีทองคำมีโกมีพอลเดียมอะตอมเนียมมีอ่ามีอะไรมี อ่ามีอันนี้ครับมีมีหลายๆอย่างครับมีนี่ครับ คือคืออยู่ในนี้ก็จะคืออ่าพระส่วนมากเขาเขาที่ที่ทำขึ้นมาใหม่เขาจะไม่มี มีแร่ธาตุกลุ่มพวกนี้ครับนี่ครับ จะมีพวกนี้ครับนี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างครับมีโก มีโกมีทองคำนะครับมีโกมีอินเดียมมีออสเมียมมีทีนมีแคดเมียมมี silver มีพาราเดียม มีโรเดียมนะครับมีโรจิเดียมมีโรบิเดียมมีอาร์เซนิกนะครับมีแมงกานีสมี lead มีแมกนีเซียมนะครับมีโครเมียมนะครับมีสแกนเดียมนะครับมี copper มีนิกเกิลมี zinc มีสตรอนเทียมนะครับมีอะไรมีสตันสตรอนเทียม มี iron มีมี มีอะไร นี่ครับ อะไรนะ ไม่ชัดมีอะไร นี่ครับ เจอยังครับมีซิลิคอน มีแคลเซียมนะครับนี่ครับมีเนี่ยคือผลเขาครับอยู่ด้านหลังครับเนี่ยคือสมัยนี้เขาตรวจกันแบบนี้แล้วครับเพราะของพวกนี้พระที่สร้างขึ้นมาใหม่จะไม่มีครับมีก็มีไม่เหมือนกันมีมีสัดส่วนไม่ได้ครับคือไม่ได้แบบของเก่าเขาครับนี่ครับนี่ นี่คือเราก็พยายามสื่อให้ท่านดูด้วยภาพนะครับท่านจะได้เป็นนะครับจะได้ไม่มมงมเงาไปซื้อพระมาเก็บไว้เยอะแยะหมดครับองค์ไม่กี่บาทนะครับแล้วก็บางทีก็เป็นพันเป็นหมื่นนะครับก็ได้ไม่เหมือนของทำไมแฝงแล้วก็เกิดไม่มีพุทธคุณนะครับก็พระแท้เขา รู้ไหมเผื่อเขาจะสร้างพระได้องค์หนึ่งอย่างอย่างเราสร้างเนี่ยเราต้องไปหามวลสารที่สุดยอดที่สุดนะครับเหมือนสมเด็จโตท่านก็เอามวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะครับที่ในยุคของท่านท่านก็มาใส่นะครับแล้วเสกด้วยคาถา วิชาอาคมของท่านที่ให้เกิดการคนเอาไว้ครอบครองมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยดูครับดูการเหี่ยวนะครับดูเหี่ยวดูการเหี่ยวครับเนี่ยพระเก่าเขาจะเหี่ยวแบบนี้ครับเขาจะไม่ตรงครับเขาจะเหี่ยวงองอเงี้ยดูครับงอเหี่ยวเนี่ยคือกายภาพเนี่ยดูคุณดูอ้างอิงด้วยกายภาพหลักธรรมชาติเขาจะเหี่ยวงองออย่างนี้ครับเขาไม่ตรงเป้งนะครับเนี่ยทุกอย่างเหี่ยวหมดทุกองค์นะครับอยู่ทุกชิ้นทุกจุดนะครับเหี่ยวหมดนะครับคือพระเขาใช้ข้าวกล้วย กล้วยข้าวสุกแล้วก็ปูนเปลือกหอยกับน้ำนะครับทำไมจะไม่เหี่ยวครับท่านคิดให้เป็นครับ ถ้าเปล่งตึงละเก๊ทันทีครับเป็นพระใหม่สร้างใหม่ครับนะครับดูด้านหลังครับด้านหลัง นี่ครับดูดูดูข้าวน้ำปูนครับทำไมถึงรู้ว่ามีข้าวน้ำปูนเพราะผมสร้างพระอ่าได้แปดหมื่นห้าพันองค์แจกทหารเร็วๆนี้ครับนะครับวันที่วันที่สองอ่า อ่าตุลาคมนะครับครับ นะครับเพิ่งเร็วๆนี้ครับวันที่ห้ากันยาตุลาคมเนี่ยที่ผ่านมายี่สิบเจ็ดวันนะครับสร้างได้ยี่สิบเจ็ดวันได้แปดหมื่นห้าพันองค์นะครับแจกทหารแล้วก็พอวันแรกเอาไปผึ่งตากในที่ร่มเขาจะขึ้นคราบที่ใสเป็นเม็ดๆเต็มองค์พระครับขาวๆแล้วก็พอ เราก็ว่าเทียบเอาพออายุมากมากกว่าร้อยห้าสิบปีไอ้เม็ดขาวๆเล็กๆเขาจะหลุดออกไปเขาจะเป็นจุดๆนะครับเนี่ยที่หลุดออกไปนะครับเนี่ยเขาหลุดออกไปเป็นเม็ดๆเล็กๆเนี่ยทั้งหมดนะครับเสื่อมสภาพหลุดออกไปส่วนที่เป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยครับเขาจะอยู่เขาจะอยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลงวรรณะเป็นสีสีเทาสีช้ำสีขาวสีดำสีขาวเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือกายภาพแล้วก็เสื่อมสภาพหลุดลุ่ยออกไปนะครับแล้วก็มีการงอกทับถมด้วยแคลเซียมแคลไซต์นะครับเพราะเขาพวกข้าวสุกพวกกล้วยเขาจะหลุดออกไปครับกล้วยเขาจะหลุดออกไปครับนะครับแล้วน้ำที่เป็นเม็ดๆทั้งหมดเต็มองค์นะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยนี่ครับมีเศษพระกำแพงด้วยครับเห็นไหมครับเศษพระกำแพงด้วยครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ คือเหี่ยวหดที่เป็นหลุมหลุมบ่อๆเนี่ยคือเกิดจากคราบน้ำปูนที่เขาหลุดออกไป แล้วก็ส่วนที่ผงมวลสารพวกกล้วยข้าวสุกครับพวกอ่าน้ำมันตั้งอิ้วนะครับ ที่จากน้ำอ้อยเคี่ยวจากเขาหลุดออกไปครับหลุดออกไปนะครับเสื่อมสภาพหลุดลุ่ยออกไป แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นคราบน้ำปูนงอกออกมาตกผลึกด้วยแคลเซียมแคลไซต์นี่ครับแคลเซียมแคลไซต์พวกนี้ครับนี่คือพวกคราบน้ำปูนนะครับ ไม่ใช่เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ ผิดไปแล้วครับ เพราะเราใช้ตอนที่เราสร้างพระเราสั่ง ปูนเปลือกหอยเป็นผงป่นละเอียดนะครับนะครับ ป่นละเอียดแล้วก็มามาตำมาใส่น้ำใส่น้ำน้ำน้ำมันน้ำผึ้งกล้วยตำใส่กันรวมกันนะครับ แล้วออกมาก็พอวันแรกพึ่งๆตอนเช้ามาก็เป็นเม็ดๆอย่างนี้เต็มองค์ขาวๆเต็มเลยครับ แล้วต่อมาเราก็มาต่อยอดดูกับการเวลาครับจากพระใหม่พระเก่า เรียนรู้แบบง่ายๆครับง่ายๆครับนะครับ ที่เราที่เราไปอ่านในตำราหนังสือไม่ใช่เลยครับ คนละเรื่องหมดเลยครับ ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งไหนเราไม่รู้ก็คือไม่รู้ อันไหนเรารู้เราต้องเปลี่ยนแปลงนะครับนะครับ เราจะได้เข้าใจนะครับนี่คือพระเก่าแล้วเราถึงได้เอาพระเราที่มีไปตรวจทุกอย่างนะครับ ยอมเสียเงินก็ออกมามาตรฐานหมดนะครับขนาดเรารู้แล้วว่าแท้เรามีที่ไปที่มา เราก็ยังเอาไปตรวจอีกนะครับ เพื่อต้องการให้มีความมั่นใจ ให้คนเกิดใหม่รู้เล่นรู้ศึกษา ให้คนมาเที่ยวมาชมจะได้รู้ว่าพระแท้แท้แท้จริงแท้จากไหน ไม่ใช่แท้จากพ่อจากแม่ไม่ใช่แท้จากปาก ต้องแท้จากคนหมู่มากแท้จากวิทยาศาสตร์อ้างอิงจากธรรมชาติด้วยประวัติศาสตร์การสร้างแล้ว วิทยาศาสตร์ตรวจได้นะครับนี่แหละคือหลักธรรมชาตินะครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับครับ สวัสดีครับ